หลังจากที่ได้มีการเสนอข่าวว่าศอ.บต.หรือว่าศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ส่งผู้ว่างงานได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ไปทำงานที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะ ซึ่งตอนนี้พวกเขาเหล่านั้นค่ะถึงจังหวัดเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะก็ขอบคุณค่ะหลังที่ศอ.บต.ช่วยเหลือหลังว่างงานจากสถานการณ์โควิดโดยประเทศไทยรองรับแรงงานจังหวัดชายแดนภาคใต้ให้มีงานทำและมีรายได้ค่ะ หลังจากศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ได้ส่งแรงงานจากพื้นที่ชายแดนภาคใต้ยะลาปัตตานีและนราธิวาสจำนวน 84 คนค่ะเพื่อไปทำงานที่บริษัทคอลคอมอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทยจำกัดมหาชนในพื้นที่อำเภอเขาย้อยจังหวัดเพชรบุรีแรงงานทั้งหมดได้เดินทางถึงจังหวัดเพชรบุรีเรียบร้อยแล้วนะคะ อบต.เองก็มีความมุ่งมั่นที่จะหาทางออกช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนตกงานว่างงานจากสถานการณ์โควิด -19 โดยมุ่งที่จะสร้างงานสร้างอาชีพทั้งในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้และที่โดยเฉพาะ ส่งเสริมความเป็นอยู่ของครอบครัวซึ่งมุ่งมั่นดำเนินการช่วยเหลือด้านการประสานแรงงานให้ถึงมือผู้ประกอบการต่อไปค่ะ
ด้านนางสาวพาต่อเมาะสะแมนะคะเยาวชนจากจังหวัดยะลาก็กล่าวด้วยความตื้นตันใจค่ะว่ารู้สึกดีที่ศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่ทอดทิ้งคนในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้โดยให้ความช่วยเหลือทุกด้านช่วยให้มีงาน ซึ่งจากสภาพชีวิตที่ต้องสิ้นหวังมาวันนี้รู้สึกมีความหวังหลังจากที่ท้อแท้เพราะตกหลาย สถานการณ์โควิด -19 จากประเทศมาเลเซียพร้อมขอบคุณศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ที่ช่วยหางานให้กับคนชายแดนภาคใต้ขอบคุณทางบริษัทได้จัดหางานที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นนะคะสนับสนุนให้ชายแดนภาคใต้นั้นมีงานทำค่ะ